สิ้นสุดการรอคอยสำหรับการรีวิวภาคต่อ และจะเป็นภาคจบของคู่รัก Red Flag ที่ตอนนี้ Webtoon เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไปตามที่คาดคือมาเร็วมาก มีชื่อไทยอย่างเป็นทางการว่าถ้าไม่ร้องก็จงอ้อนวอนซะ ปัจจุบันแปลไทยมีหนึ่งตอน ส่วนอังกฤษกับเกาหลีเนี่ยมีสิบสองตอน สำหรับใครที่รออยู่ก็มาจัดให้ตามคอมเมนต์ที่เม้นต์กันไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ขอบอกก่อนว่าในคลิปนี้เราจะเน้นไปที่โมเมนต์ของพระนางนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะหนักเนื้อเรื่องมากกว่า แอบรู้สึกว่าเคมีมันน้อยไปแล้วก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ส่วนใครที่อยากดูเนื้อเรื่องก่อน ก็สามารถกดที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนได้เลยนะคะ คลิปนี้มีเนื้อหาสปอยทั้งคลิป ตั้งแต่เว็บตูนตอนที่สี่ไปจนถึงตอนที่สิบสอง พร้อมแล้วก็มาฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากที่น้องได้เจอกับพระเอกไปครั้งนั้น น้องก็ให้ฉายาพระเอกในใจว่านักฆ่านก คือน้องอ่ะไม่ชอบพระเอกมากๆ เพราะงั้นเรามาพูดถึงพระรองกันดีกว่า พ่อของพระรองเนี่ยเป็นหมอประจำตระกูลพระเอก ที่วันนี้เนี่ยได้มาตรวจสุขภาพแม่ของพระเอกพอดี พระรองเนี่ยก็เลยตามพ่อมาด้วย เลยได้เจอกับน้อง ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยได้พูดคุย ทำความรู้จักกัน อารมณ์แบบคนเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะ แล้วในระหว่างที่คุยกันอยู่ พระรองอ่ะดันพลาดอย่างหนึ่งเว้ย คือตรงที่บอกน้องว่าน้องอ่ะตัวเล็กมากๆ พอพูดประโยคนั้นเสร็จใช่ปะ น้องก็หน้าตึงขึ้นมาเลยจ้ะ เพราะว่าน้องอ่ะรู้ว่าพระเอกอ่ะชอบยิงนกตัวเล็กๆ ยิ่งเล็กยิ่งเล็งยาก เลยเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ น้องก็เลยไม่ชอบ เลยมีกำแพงกับพระรองหลังจากประโยคนั้นเลย แต่พระรองอ่ะนางก็เหมือนจะรู้สึกได้ไง นางก็เลยถามน้องว่า เฮ้ยดูซึมๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่า น้องก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยพระเอกกับเพื่อนกำลังล่านกอยู่ พวกเขาอ่ะฆ่าเพื่อความสนุก แล้วน้องอ่ะจะรู้เลยว่าทุกครั้งที่มีการล่าจะต้องมีนกตายเป็นเบือเลย แบบเยอะมากๆ พระรองอ่ะก็ดันตอบว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของการล่าไม่ใช่หรอ ที่จะต้องสนุกอะไรประมาณนั้นอ่ะ น้องก็เลยถามกับพระรองว่า นายก็ทำหรอ ด้วยหน้าที่แบบ อื้อหือ ตึงไปอีกจ้ะ อีพระรองก็ตลกก็เลยตอบอย่างไวเลย ว่าแบบไม่ ฉันไม่ทำ ฉันไม่ทำหรอก ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ ฉันก็เสียใจกับพวกมันเหมือนกัน เท่านั้นแหละ น้องอ่ะ จากหน้าตึงๆอยู่ใช่ปะ ก็แบบ เขาก็ดูเหมือนจะเป็นคนดีนะ <laughs> เออ อีพระรองอ่ะคือรอดตัวไปนะจ๊ะ สรุปคือเขาอ่ะก็ได้เป็นเพื่อนกันอย่างหวุดหวิด เออ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเด็ก มีลูกคุณหนูคนนึง เหมือนมาเที่ยวบ้านพระเอกกับแม่ แล้วอยู่ในวงผู้ใหญ่ไงนางก็เลยเบื่อ เหลือบไปเห็นน้องพอดี เลยขอแม่พระเอกให้น้องมาเล่นกับตัวเอง น้องเลยถูกเรียกให้ไปเล่นด้วย ซึ่งมันก็เป็นคำสั่ง แล้วน้องอ่ะก็ไม่อยากให้ลุงบิวเดือดร้อนไง น้องก็เลยจำใจต้องมา พอมาใช่ปะอีเด็กนี่ก็คือเราไม่ชอบมันอ่ะ มันอ่ะทำร้ายจิตใจน้องเว้ย นิสัยไม่ดี มันพูดกับน้องว่าอะไรรู้ปะ มันพูดกับน้องว่าไม่ได้ดีไปกว่าสุนัขเลย แบบ อืม โอ้โห อยากจะไปทึ้งหัวมัน แล้วก็อยากจะไปตบมันมากเลยอะ แบบเออแน่จริงก็สอนเล่นดี ไม่ใช่มาแบบพอน้องบอกเล่นไม่เป็น อันนั้นก็เล่นไม่เป็น อันนี้ก็เล่นไม่เป็น แล้วก็มาพูดจาบล็อกๆแบบเนี้ย มันไม่ได้เว้ย เออ คือโมโห โมโหแทนจริงๆ แล้วยัง ยังไม่จบ มันพูดแล้วมันก็เดินออกไปใช่ปะ แล้วน้องอ่ะไม่รู้ไงว่าควรจะนั่งรอหรือว่ากลับไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยนั่งรอ แล้วก็ไม่มีใครมาบอกน้องด้วยนะว่าแบบกลับไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็นั่งรอยันฟ้าเปลี่ยนสีอะ แกคิดดู คือแบบมันนานมากเลยนะเว้ยฟ้าเปลี่ยนสีอะ จนเย็นแล้วน้องก็เลยเดินออกมาเพื่อที่จะกลับบ้าน ระหว่างทางอ่ะน้องก็เลยนึกย้อนเหตุการณ์ตอนที่คนรับใช้อ่ะให้เงินเหรียญทองน้องมาเหรียญนึง แล้วน้องอ่ะก็ไม่รับสักที คนรับใช้ก็เลยยัดใส่มือให้ พร้อมกับบอกว่าเวลาขุนนางให้อ่ะก็ควรจะขอบคุณนะ เข้าใจใช่ไหม น้องก็เลยเดินกลับบ้านแบบพยายามไม่คิดมาก แต่จังหวะนรก คืออีเด็กหน้าหนามันก็เรียกน้อง แล้วก็มาบอกกับน้องว่า ลาก่อนนะ มึงเรียกทำไม มีแค่นี้มึงเรียกทำไม เสียเวลากูกลับบ้าน เออ แบบ เกลียดคือเกลียด เกลียดมันมาก เกลียด เรียกได้ว่ามันเป็นวันแย่ๆของน้องเลย เพราะพอวิ่งหนีอีเด็กนั่นมาใช่ไหม ก็วิ่งจนสะดุดล้ม เลือดอาบเข่าสองข้างเลย แล้วเหรียญที่น้องกำไว้ตลอดทาง ก็กิ้งไปทางพระเอก แล้วพระเอกอะ ฉันคิดว่านางโรคจิต จงใจเหยียบเหรียญไว้ใต้เท้าแก ก็คือนางยิ้มเว้ย คือเหยียบเหรียญน้องแล้วยิ้มอะ มันคืออะไร แต่นางก็ชักเท้าออก น้องอะก็เก็บเหรียญด้วยความรู้สึกที่แบบ <sighs> คือวันเนี้ยมันเป็นวันที่แย่มากๆวันหนึ่งของสำหรับน้องเลยอะ จากนั้นมาเจอกับพระเอกอีกทีก็ตอนน้องเป็นสาวอายุสิบแปดไปซะแล้ว เพิ่มเติมคือยังอยู่กับลุงบิวเหมือนเดิม จากที่ลุงแกบอกว่าให้อยู่ชั่วคราว เจอกันรอบเนี้ย ค่อนข้างที่จะแบบ แบบ อืม ดิฉันน่ะกรีดร้องอยู่ในใจกับตอนที่สิบสองนี้ไปหลายรอบเหมือนกัน คือแบบ อ้า อีโรคจิต อย่ามาทางนี้ ออกไป คือกลัวพระเอกอะแก แต่แบบสำหรับเราอะมันเป็นการอ่านไปกรี๊ดไปที่แบบทั้งฟินแล้วก็กลัวพระเอกไปด้วยอะแปลกปะคือเรื่องของเรื่องอะนางมาแบบใส่อะไรหน่อยไหมคะพ่อ พ่อจะมาแบบทองทองอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คือหนูหัวใจจะวายตายค่ะ แน่นอนว่าเจอแบบนี้เข้าไปสาวน้อยของเราก็วิ่งหนีแล้วแบบน่ารักมาก น้องน่ารักมาก ถึงโตเป็นสาวแล้วความน่ารักความสดใสของน้องก็ยังอยู่ไง คือนางวิ่งหนีกรีดร้องดังลั่นป่าเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม น่ารักมาก มาเจอพระรองสภาพแบบทั้งหน้าแดงหน้าซีด คือ damage มันรุนแรงมาก เราเจอแบบนั้นเข้าไปเราก็วิ่ง <laughs> วิ่งหนีเหรอ เปล่าวิ่งเข้าใส่มาเลยสิคะ <laughs> จะบ้าเหรอฉันก็พูดไป แต่เอาจริงฉันก็หนีเหมือนกัน ไม่ไหวค่ะ เออลืมบอก แล้วก็ถ้าอ่านไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพระเอกอ่ะมันมีความแบบโรคจิตเว้ย คือชอบเห็นน้องร้องไห้ เห็นน้องลำบากอ่ะ ไม่รู้เป็นโรคอะไร ความโรแมนติกเดียวที่เห็นตอนนี้คือ การที่พระเอกเอานกที่เหมือนกับนางเอกไปไว้อยู่ที่ห้องนอนตัวเองนี่แหละ อีกอย่างคือพอแกล้งน้อง จนวิ่งหนีกระเจิงไปแล้วเสร็จ นางก็ยิ้มกรุ้มกริ่มอย่างมีความสุขไว้แกฉันละหมั่นไส้โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเว็บตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ถ้าไม่ร้องก็จงอ้อนวอนซะ หวังว่าคลิปนี้จะสมกับที่รอคอยกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบพระเอกโรคจิตแบบนี้ ก็ขอเรียนเชิญที่ไลน์เว็บตูนได้เลยค่ะ อัปเดตตอนใหม่ทุกวันจันทร์ และเพื่อความสะดวกเราแนบลิงก์อ่านไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ เรื่องนี้มีนักเขียนสองคน คนหนึ่งเขียนเรื่ององค์ชายผู้อื้อฉาว กับอีกคนหนึ่งเขียนเรื่องชินบีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรีวิวเรื่องต่อไปกันนะคะ เช่นเคย ถ้าไม่รู้จะอ่านอะไร ก็แวะมาเว็บตูนรีวิว บ๊ายบุย